ฝันแม่นคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
บ่ได้มาหาอาจารย์ดนเด้อครับเด้อ
แม่น
งวดที่แล้วเขาหนึ่งหกงวดนี้ได้อค่ะฝันดี
แม่นครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดผมได้อาจารย์คน
บ่ค่ะ
แม่น
ใด
เข้าบนล่างบ่
เขาบนทั้งบนทั้งล่างนี่เลยครับ
งวดนี้ได้ออาจารย์
เอาเส้นในตัวไหนได้ว่าสิบเจ็ดกับสิบหก
อาจารย์งวดนี้ได้ตัวใดค่ะ
มันก็คืออยู่ งวดนี้บ่ครับ
แมนได้ฝันบ่
อาจารย์ฝันมาจากไหนงวดนี้
งวดนี้บ่ครับ
ครับ
แมน
ได้แปดหาครับ
โอ้งวดนี้ได้เป็นห้า
ครับความจริงนี่นี่คนคิงอยู่ก็เลย
ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันอันเห็นผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้เฒ่ามาบอก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
อ่ะสวัสดีอาจารย์แปะนะครับไปเจออาจารย์แปะโดนโดนนะครับอ่ะผู้ใดคิดฮอดอาจารย์แปะก็ได้มาพอนาเพิ่นเด้อมื้อนี้ นะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
ครับยังง่วนะครับเนาะ
ครับงัวแปดตัว
ครับ
เป็นจังไดอาจารย์สำบายดีบ่
สบายดีครับ
ค่ะได้ยินข่าวว่าเลขเขาแม่นบ่จ้ะ
ครับ
โอ้
ไปฝันอย่างไรถ้ามาแม่นแท้อาจารย์ฝันเกี่ยวกับหยังบอก
ฝันเพียวหมอแต่ไส้หน้า
อ๋อ
ว่าหน้าผ้าชีไปไปเรียนวัดพระท่าน
ครับ
บ้านเลขที่วัดหนึ่งเจ็ดศูนย์
อืมครับ
ครับหลวงพ่อจิตถืออยู่ละ
อ
หลวงพ่อืก็น่าจะโชคดีเนาะ
ม
ครับหลวงพ่อจันทร์ครับ
ครับ
อ๋องวดที่แล้วอาจารย์แปะฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับฝันเห็นรถหน้าเนี่ยหน้ามันว่าผมตัวที่แต่มันออกอีหลีครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกกับสิบเจ็ด
<laughs> แต่ ครับ แสดงว่าโชคดีทั้งบนทั้งล่างนี่ตัวเนี่ย
ครับ
โอ้ได้สองเด้งฝันเธอเดียวได้สองสองเด้งเลย
คันเขาจะขายอันหวยใต้ดินน้องจะถือเป็นแสนพุ่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ถือลอตเตอรี่สองใบ
ครับ
เขาหนึ่งหกเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะ
ครับหนึ่งหก
อืม
ฝันแม่นคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
บ่ได้มาหาอาจารย์ดนเด้อครับเด้อ
แม่น
อาจารย์แปะ
มันสองเดือนแล้วบ่ครับ
ครับ
บ่แม่นไก่บ่
เพราะว่ามา ผ่านมาอยู่บ่เจออาจารย์นักเถื่อ
บ่แม่นไก่สองเดือนบ่ค่ะ
ว่าผมจะไปแต่เช้าครับไปเอางัวปล่อยงัวแมนื
ไปทำงาน อ มไปเลี้ยงงัวอยู่
ลังเทื่อย้ายเขาโรงพยาบาล
ครับ
ย้ายเขาโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ผมก็ไปเฝ้า
ค่ะ
มาเฮ็ดไฟเบิดนี่ครับเนี่ยมันหมื่นกว่า
ครับโอ้
อืม
เรียบร้อย
ได้ไฟ
มาเฮ็ดไฟใส่เฮือนบ่
แม่นครับมันครบเบิดเลย
ครับมีครบเบิดแล้วบาด
โอ้คือดีแท้อาจารย์
ครับ
นะคะ แต่ก่อนพอผู้ใดที่เคยได้ติดตามตัวเลขของอาจารย์แต่โดนแล้วได้พี่น้องเป็นปีแล้วนะคะ
แม่นครับไปบอกเขาเจ้าถือ
ค่ะ
บะถือเยี่ยงกันสองงวดงวดที่สามบ่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับเขาจะให้ใส่สองสามร้อย
ครับ
อืม
ครับจะสูบช่องหนึ่ง
ค่ะ
เราขวดน้อยหนึ่งแต่ก็ยังบูชาพระ
<laughs> ครับ เป็นน้ำใจเนาะครับ
แม่นแต่ว่าบอกถึงว่าเพิ่นตายแล้วไหม
ครับ
บอกถึงคนขิ้งลูกไอ้เพิ่นไปตายอันลูกสะกวนผีเฮ็ดเพิ่น
อืม ค่ะ
ไปยิ่งป่านี่ครับอยู่อันมองล้านอันเขาเจ้าอันขายปูนนี่ไหม
อ
ครับ
เพิ่นไปครับเพิ่นไปเป็นย่าม
ืม
อ
แล้วไป
ืม
ปีนพ้นยิ่งป่า
แล้วไปจะได้มาไหน
ผีเดินทางไปเห็ด
ยามมื้อแลงมันเลขออกบัดถือก
ครับ
ผมบอกเพิ่นอันเมียมันได้ถือเท่าไหร่บุถึงสามร้อย
ค่ะ
ครับ
พอดีไกสูงใส่สามร้อย
งวดที่แล้วเขาหนึ่งหกงวดนี้ด้วยค่ะฝันดี
แม่นครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดผมได้อาจารย์คน
บ่ค่ะ
แม่น
ใด
เข้าบนล่างบ่
เขาบนทั้งบนทั้งล่างนี่นะครับบอกหน้าสิบอันสิบหกกับสิบเจ็ด
ครับ
เพิ่นซื้อบ่คะเนี่ย
ซื้อแต่น้องสาวผมเนี่ยน้องสาว
เพิ่นถืออยู่เนาะ
ครับน้องสาวถือสองใบแต่ว่าอันไว้ใต้ดินเขาจะบ่ขาย
ครับ
อยู่นี่เขาเจ้าก็บ่ขายอันมาสั่นยายเอกอันดับใส่
อืม
งวดนี้ได้อาจารย์
เอาใส่ในตัวไหนได้ว่าสิบเจ็ดกับสิบหก
อาจารย์งวดนี้ได้ตัวใดค่ะ
มันก็คืออยู่ งวดนี้บ่ครับ
แมนได้ฝันบ่
อาจารย์ฝันมาจากไหนงวดนี้
งวดนี้บ่ครับ
ครับ
แมน
ได้แปดหาครับ
โอ้นี่ได้เป็นห้า
ครับความจริงนี่เรียกคนคิงรู้กัน
ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันอันเห็นผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้เฒ่ามาบอก
ใส่สุดหยังผู้เฒ่า
ใส่ชุดสีขาวครับ มัดจุก
ฝันอยู่ใสค่ะ
ว่ามันฤาษีหรอกฝันอยู่นี่แหละ
อ๋อฝันอยู่เฮือนเท่านี้เนาะ
ครับก็เลยอัน ผมพอดีพระก็เลยมาครับ
ค่ะ
ก็เลยใส่บาตร อ๋อปูบ่เอาหลายดอกใส่หาบาทกับพ่อว่าซั่น ใส่หาบาทกับพ่อ
อืม
ก็สิไปอันอย่าลืมซื้อไว้ล่ะนี่เด้ ตัวกับฝันเห็นอันปูนเดี๋ยวว่าซั่น
ฝันเห็นปู
เออปูผู้นั้นล่ะปูอันได้ชุดขาว ปูก็เป็นแปดแล้วว่าซั่นบ่แม่นเก้าเด้อปูเป็นแปดแล้วกัน
ค่ะ ผู้เป็นแปด
ตัวก็ใส่พระก็เป็นหาแล้วว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เขาตีให้แปดหาว่าซั่น
ใส่บาทอีก
ครับ แปดหาว่าซั่นเอาเด้อว่าซั่น
โอ้เป็นแปดหา
ครับฝันเมื่อคืน
บาทน้ำจิผู้เป็นศูนย์บอก
จักครับ
<laughs> เจต่างก็เว้าไปเด้อพี่น้องอาจจะเป็นแปดหาศูนย์
ผมผมกับบ่กล้าซองมังเพิ่น
ครับ
โอ้ฝันเห็นพระ
<laughs> เพิ่นก็ใส่เพิ่นจังซี่ล่ะครับ
อ่า
ผมก็เขาเมื่อใส่อีหลีในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายามมื้อเช้าก็ฝันอีหลีไม่ได้ไปบอกยายอ๋อมันคือสิฝันนั่น เขาเจ้าก็ซื้อของผมหลายอยู่ นี่หลังงวดนี่เขาจะซื้ออีกอยู่
แสดงว่าฝันไม่ไหวนี่ตัวอาจารย์เนี่ย
ครับฝันเมื่อคืน
นี่
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่นครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ถ้าฝันลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องลองตีเบิ่งเด้อค่ะแต่ว่าปูนี่สิเป็นแปดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่นครับผู้เป็นแปดครับ
แล้วเป็นบาทนี่ไส้นี่เป็นหามันบ่เป็นหา
เป็นหาครับ แต่ว่าทั้งในบาทมันจะเป็นหยังกับบ่ฮู้จัก
บาทนี่มันอาจจะเป็นศูนย์ด้วยหลายหลายคนอาจจะตีเป็นศูนย์แต่ว่าอาจารย์แปะตีเป็นตัวใดเนาะ
แม่น ครับพระ พระนี่เพิ่นตีเป็นแปด
ค่ะ
แปดแล้วกัน หาน่ะเพิ่นก็บอกว่าหาเด้อว่าซั่นผู้สิไปเอาเด้อว่าซั่นเรียกว่าแปดหาเด้ออาจารย์ว่าซั่น
ค่ะ
ยังมื่นผมอาจารย์ตัวก็เป็นอาจารย์เลยว่าซั่น
อ๋อ
ตัวกระบวชตัวกระบวชได้อันสามพรรษาแล้วว่าซั่นเพิ่นบอกจังซี่
ค่ะอันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
ผมก็เลยเสด็จขึ้นเลย แม่น
เจต่างตื้มให้อีกตัวหนึ่งเด้อ
ครับ
บาบาทนี่ที่เป็นศูนย์ไหมคะเจต่างว่า
แม่นแม่นแปดศูนย์ห้า
หรือว่าอาจารย์แปะว่าน้ำบอเขาจังใด
ที่แน่ๆเพิ่นตีให้คือแปด
บาท
ผมว่ามันสิเป็นหนึ่งว่ะ
ห้า
เนี่ยอาจารย์แปะว่าเป็นหนึ่ง
ผมว่าสิเป็นหนึ่ง ครับ
หนึ่งหยังค่ะ
แปดหนึ่งห้า
อ๋อแปดหนึ่งหา
กับแปดห้าหนึ่งนี่แหละนี่แหละกลับไปกลับมา
แปดหาหนึ่งแปดหนึ่งหานะคะ
ครับ
ถ้าไพ่มักน้ำแอดมินก็ได้เด้อพี่น้องแปดห้าศูนย์ ศูนย์แปดห้าอันนี้แอดตีเองดอกว่า แต่ว่าผู้ผู้ฝันนี่เพิ่นสิตีตามลัทธิของเพิ่นนะคะ
ครับ
อาจารย์แปลเราก็ตีตามลัทธิของเราเนาะ
แปดหนึ่งห้าแปดห้าห้าหนึ่งให้กลับเนาะครับเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าสองตัวเพนตีให้เลยแปดห้าแม่นบอกครับตัวเดียว
ครับแปดหาครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวมาเข่ากับต้นหมกฮุงพอดีครับนี่
อืม
ฮะ
นี่เดี๋ยวครับต้นหมกฮุงนี่
โอ้ขอเรียกไว้
นี่เดี๋ยวผมขอไว้คันเก้บ่มาบ่มาผมบ่ได้ขูดด้วยนี่
นี่ ใส่ใส่ใส่พี่น้องโอ้อันนี้บ่
นี่เลยแปดหา
โอ้พี่น้อง
แปดหาศูนย์
ฮะ
สายอาจารย์
แปดหาศูนย์นี่เลยครับ
ซี่ซี่ป้า
ต้นมะฮุงน้ำโศก
โอ้เห็นบักงามเลยครับพ่อมาเบิ่งพ่อมาเบิ่งยิงยืน
เนาะ
ฮะ
ของผมนี่
แม่นบ่
โอ้แมน
อยู่ใกล้ๆก็เห็นแม่นบ่
นี่ครับแปดศูนย์หานั่น
ใช่อาจารย์
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
นั่นเด็นั่นเด็ นั่นเด็เลขแปดเลขศูนย์เลขหานี่เลขหาตัวบักไงเ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้า
แม่นความ
ลขแปด
เห็นอยู่
อาจารย์แปลได้พี่น้องเลย
เลขแปดก็งามนั่นเด็นั่นเด็เข่าครับเห็นบ่นั่นเดี๋ยวเขียนบักคักได้พอ
ค่ะ
ฮะ
แปดห้าจริงๆด้วยนะคะท่านผู้ชม
นั่นเด็
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าถ้าเห็นอยู่
นี่ผมบ่ได้ตัวได้พอนั่นแหมแปดห้าศูนย์ตัวนั้นแปดศูนย์หาเลยเต็มเต็มเลยนั่น
อาจารย์อาจารย์ไป
เลข
ซี เอฟ ซี บ้างนะอาจารย์
นี่เดี๋ยว
นี่นี่เอาเอาไม่นี่นี่นี่
นะคะจะเป็น
ใช่
ห้าหกเก้า
นี่ไหมครับ แปดนี่ครับนี่
โอ้โอ้เห็นแล้วป่ะนี่แปดแม่นวะน่ะ
แปดศูนย์หานี่ครับเลขหาบักงามเลยนี่
โอ้ยแปดหาเนี่ย
นั่นล่ะ
แปดหาได้แปดหาศูนย์เนี่ยนะ
ป้าชัดชัด
แม่นครับ
เลขศูนย์อยู่ทางหลังเนี่ยนะ
คักชัดแน่
แม่นครับนี่
เลขศูนย์อยู่ทางหลังเลขหาเนี่ยแปดก็คักจะสี่นะ
ครับแปดศูนย์เออแปดห้าศูนย์
หาศูนย์ดอกแปดหาศูนย์
เดี๋ยวเด้อ จานซี่ไหมคะลูก
แปดห้าศูนย์ครับแม่นนี่เลยครับ
ปาดมาสัดคักสัดแน่แท้พี่น้อง
แปดนี่เลขหาให้งามครับนี่เดี๋ยวเบิ้งน้ำขังให้งามครับนี่เด็
เอาเอาเบิ่งเบิ่งซอยกันเด้อครับเด้อ
แปดห้านี่เลยครับเลขห้านี่เลขศูนย์
แปดห้าศูนย์เลขทูบห้าหกเก้าเนาะจานเนาะบันนี้เลขฝันก็คือแปดห้าแปดห้าหนึ่ง
แม่น ครับ แปดห้าครับ แม่นครับ
แปดห้าหนึ่งหรือแปดห้าศูนย์ก็ได้เนาะอาจารย์
แม่นครับนี่แหละไอ้น้องกันนี่เรียกผมบ้านี่แหละอันนี้นั่นเรียกออกเก้าหานั่นเรียกออกแปดหานั่นเรียกก็ออกกันหาหนึ่งหาศูนย์ไปยังสิไหม
อืม
ค่ะ
นี่แหละครับนี่ตัวเดียวกันนี่แหละนี่แหละนี่แหละมีหก
มันสิมันสิออกไอ้น้องก็เป็นไปได้เนาะ
นี่แหละครับมีหกคู่นี่ไหม
ฮะ
นี่อันนี้ก็หาอันหกหาหกเก้าอันนี้ก็แปดหาศูนย์ไหม
อาจารย์คือชัด
อืม
นี่นะครับมันมีหก
คือชัดเถอะเนาะค่ะตัวเลขเนาะตัวเลขชัดมากเลยพี่
หกคู่นี่แหละ มันก็หกโตไหมครับ
ครับ
น้องค่ะ
เนี่ยก็ลองซื้อเบิ้ง
ครับ
เอาตัวนี้เป็นหาก็ได้คือเจ้าหาหกเก้าแล้วก็จะมาแปดหาศูนย์จังสี่ก็ได้
อืมเอาแบบนี้วะอาจารย์
แม่นผมก็ขึ้นบ้านจังสี่ล่ะคือเจ้าแปดหาศูนย์จังสี่แล้วก็เก้าห้าหกจังสี่ก็ได้ครับนี่กลับไปไหมเห็น
อืม
ค่ะ
เป็นหก
ค่ะแต่ว่าเลขแปดห้านี่ชัดพี่น้อง
แปดหามันงามครับนี่นี่ไหมนี่แปด
งามคักเนาะ
อาจารย์นี่ขอ
นี่เลขห้า
โคตรบาง
ขอครั้งแรกว่าค่ะที่ต้นมะละกอ
เลขศูนย์ นี่แหละครับขอครั้งแรกในชีวิตด้วยด้วย
เบ้
ครั้งแรกในชีวิตเอา
ย
ครับ
พิจารณาไว้เด้อครับเด้อ
ครับมีบ้าน
เพื่อเป็นให้โชค
มาแม่นั่นต้นหนึ่งมันมันเสียแล้วผมก็เลยบ้านบ่สนใจ
มันเป็นจังไรค่ะอาจารย์ โอ้ต้น
ผมก็เลยผมก็คืออันอยากอันเฮ็ดอยู่
แล้วเฮ็ดงวดนี้บ่ค่ะ
ครับมันเขาเพิ่งมาเฮ็ดนี่ตอนนี้เป็นมากดกครับดูแหละนี่ที่สองชุดที่สองกับชุดที่สามนี่
ค่ะ อันนี้นี่สิตรงกับความฝันบอกค่ะอาจารย์
แม่นครับผมความฝันเลยครับนี่แปด้ห้า
โอ จะตรงกับความฝัน
ครับ
ฝันว่าจะไรก็ค่ะอาจารย์แปะ
ฝันอันเห็นพระ กับอันปูก็ปูใส่สุดขาวเป็นจุกดอก ผมก็ได้ใส่บาตรผมก็ผมก็ได้บอกอันผมก็ได้ว่าไม่ใส่บาตรบอกว่าสั่น ปูมาว่าสั่นปูผู้เสืออันสุดขาวนี่แหละ
ค่ะ
ปูเขายืนถ่ายอยู่ทั้งหน้า
ค่ะ
ว่าผมบ่มีเงินเด้หมดตัวผมมีอยู่ห้าบาทโอ้ปัจจัยซ้ำนี่ก็ได้หรอกครับ เพราะไงเนี่ยบอกเอิ้นอันปูอันปูผู้พุ่นบอกเอิ้นอาจารย์เพื่อเอิ้นเพิ่นอันหำหรือเอิ้นอาจารย์ว่าสั่น
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยว่านี่หาหาบาทก็ใส่มีปัจจัยซ้ำนี่ก็ใส่ซ้ำนี่ละอาจารย์ว่าสั่นไม่ใส่เพิ่นห้าบาท
<laughs> โอ้
อืม
ผมก็เลยว่าสิได้ตัวใดล่ะเนาะปู
อืม
ซื้อเอาแม่อัน ตัวก็ใส่บาทห้าบาท พากับอันปูก็เป็นแปดแล้วว่าสั่น
แปดห้า
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าแปดห้า
อืม เพิ่นบอกให้ซื้อเอาเลยบ่ค่ะ
ครับบอกให้ซื้อผมบอกผมซื้อนี่แหล้ว
ครับ
แปดห้าห้าแปดบ่ค่ะอาจารย์
ครับฝันเมื่อคืน ผมก็เลยมาเบิ่งอันนี้ก็จะเข้ากันนะแต่สนุก
แล้วมาตรงกับความฝันคักแท้
อาจารย์มันจะออกตัวใด
จะออกกันบ่
แมน
โอ้
ใสมันจะออกตัวใดภายในนี้
ผมว่าอยู่
เน้นตัวใด
โอ้ ผมมักจังสิแม่
ฮะ
แปดหก
ฮะ
มักแปดหกว่ะ
โอ้ ผัดมากมันยังสี่
ครับแปดหก
อ่ะพิจารณาไปเด้อครับเด้อ
เก้าแปดออกกันเนาะ
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่ากับแปดก็มีอยู่เห็นไหม
ครับ
แปดก็มีอยู่ แต่ซื้อไอ้ซื้อน้องนี่ไหมครับ แปดหกนี่ไหมก็แปดห้านี่แหละ ไอ้กับน้อง
ค่ะ
นี่ผมสังเกตดูมันต้องมันต้องออกครับอยู่ในนี่เลยนี่ นี่ไหมในนี่นะในวงนี่เลยนี่
โอ้ มันต้องออกแม่นบ่ค่ะ
แน่นครับ